เฮ้ยรอด้วยดิทีมแมว
อ๋อเราไม่ได้เปิดอยู่แล้ว
อ๋อไปพร้อมคุณอารีนาดีกว่า แล้วก็นี่คุณ very badperson เนี่ย ไปพร้อมกัน3คน
ใช่เขาทำอะไรอยู่คุณเต้าหู้ทำอะไรอยู่คะ
นึกว่าสั่งของเหรอ
ช้อปปิ้งหรือเปล่า
เอ้ย ตัวปลอมปะเนี่ยทำไมไม่ตอบเอาพวกมาคุณอารีนา
คุณช่างกล้าหาญมากที่เล่นโซโล่เกมพวกนี้ได้จริง ใช่ขอ
เดี๋ยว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 
หัว
ผมมันนี่อยู่ ผมไปเนี่ยไปหาเนี่ยเพื่อนนะ
ไป
พ่อค้า
อ๋อ
ต้องพิมพ์ก่อนหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยว company building ไหม
มาเราสั่ง อ๋อเราไม่มีตังค์นี่นา
ใช่โอ้ตายละ
ใช่ใช่ผมว่าจะเอาของไปขายอะ
แต่ว่าคนอื่นเขาไปกันแล้วอะสิ
ตรงนี้ต้องระวังเลย
จะเอาของ
คนอื่นเขาไป
นะโคลนดูด
ไปขายอ่ะ
กันแล้วอะ
<laughs> เราอย่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปในสภาพนี้เนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ สภาพไหน
คงต้องไปหรือเปล่าหรือว่าเราจะกลับมาก่อน
ใช่อะ
เราจะทำอะไรได้ถ้าเราไม่ไป
ผมว่าผมจะกลับไปขายของข้างใน
นั่นสิ
อ๋อ แล้วคนอื่นล่ะคะ คนอื่นเขาไปกันแล้วนะ
อืมมีคนวิ่งไปแล้วอะ
คนอื่นไปกันแล้วค่ะ
ก็คือถ้าเรา
คนไปแล้วเราก็น่าต้องไปแล้วแหละตอนเนี้ย
ดิมเออ
ทิ้งเขาไว้
ดิมก็วิ่งไปแล้ว
ไปเท่าที่เรามีคุณให
เขาก็เป็นผู้หายสาบสูญนะดิ
ม่ถืออะไรอ่ะ
กุญแจค่ะ
คุณใหม่ถืออะไรอยู่อ่ะ กุญแจนี่อ๋อเผื่อเอาไว้เปิดของหรือเปล่าหรือว่า
กุญแจ ไม่ ใช่ไว้เปิดห้อง ไหนหยิบมาจากตรงนี้มีคนเอามาวาง
อ๋อโอเค
<laughs>
ข้อมูลทั้งหมดจะไร้ประโยชน์ทันทีเมื่อมีมอด <laughs> และความหรรษาก็จะเกิดขึ้นค่ะ <laughs> ไปกันก่อนเนาะโอเคไปกับคุณใหม่ดีกว่าอ้าวคุณเต้าหู้อะ
ยังไม่ลงยานเลยค่ะ
เต้าหู้
นี่อยากจะเที่ยงอยู่แล้ว ยังไม่ออกจากยานเลย
นี่นี่นี่อันนี้อะไรอ่ะ ตอนนี้หยิบไม่ได้ ไปก่อน
ไหนอะ บอกไม่อันเลย
ฝังอยู่ใต้ดิน
ชิป อ๋อ
จริงครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เจออะไรนะคะ
อันนี้มัน อ๋อ อันเมื่ออันเดิมเหรอ
น่าจะเอออันเดิมแต่ว่า ฝนตก
ใช่
ว้า
คุณเอ็กขึ้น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 
ใช่ไหม ว้าว้า เกือบแล้ว
เดินเดินข้างบนเหมือนเดิมก็ได้วะ เกือบไปแล้ว เกือบประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ทำไม
เมื่อวานนี้ตอนทดลองเล่นกับบุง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 ไปรอบนึง วานอนเกิดการเรียนรู้ค่ะ
เรียนรู้ เราจะมาอ๋อเราไปทางเดิมเหรอคะ
ใช่ค่ะข้างล่างกลัวแบบว่า
เดิมก็ทางเดิม
บุ้งบุ้งบุ้งอีกเมื่อกี้
อ๋อข้างล่างมันชอบมีพื้นดูด
ใช่ฝนมันตกอะ เกือบโดนธรณีสูบจริง แถวนี้มีธรณีสูบไหมเนี่ย
กับโดนธรณีสูบไปแล้วคุณไหม
เอ๊ะเอาลงตรงนี้ได้ค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ ใช่เหรออ๋อ เออ จะได้ไม่โดน fall damage เมื่อกี้โดนไป30
แต่ว่าถ้าเราโดนจับ เราก็ตายอยู่ดี เราไม่มีนี่นะเราไม่มีของป้องกันตัว ผมที่อยู่ใต้พื้น่
ใช
พ่อ อุ๊ย คุณอะไรนะเรา กลับกันก่อนไหมคะได้แล้ว
กลับไหมคะ ได้ของแล้วเรากลับกันดีกว่า
ไป ได้ของแล้วกลับ อุ้ยเดี๋ยว เข้าไปดูสักหน่อยแล้วกันเออ สักนิดสักหน่อย
เราเข้าไปหน่อยไหม
เออ
อืม
นิดสักหน่อย
เออสวัสดีจ้า
อุ้ย
สวัสดีค่ะตัวจริงกับเบา
ตกใจ ตกใจเสียง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคืออะไรนะ
สวัสดีค่ะ
จริงตัวจริงตัวจริงถ้าเรียกทหารแล้วตอบว่าตัวจริงกันแหละ
เราแวงมากตอนเนี้ย
ใช่ไหมคะ
ค่ะเขาบอกว่าตัวจริงแหละ
คุณเป็นตัวจริงหรือไม่
ใครมีไฟฉายอะใครมีไฟฉายไหมคะ
เราเป็นตัวจริง มาเราต้องสู้ความกลัวหน่อยละ
ไม่มีอะไม่มีใครมีเลยค่ะ
โอ้ ไป let's go
ถ้าหากว่าความกลัวมันจับต้องได้แล้วก็
ทางนี้หรอ ทางนี้หรอเมื่อกี้คุณทีมเดินมาทางนี้หรอ
อ่ะ ใช่ใช่ก็แต่หยิบไปสองชิ้นเดี๋ยวฟิวที่หลัง นี่ตรงนี้อีกที่หนึ่ง
เราไปตรงไหนไปทางนี้หรือเปล่า
อ๋อเอ้ย ฟิว
อย่าเพิ่งหยิบฟิวนะอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งดื้อ
อยากออกแล้วอ่ะหยิบเลยได้ไหมอ่ะ
มันไม่พอมันไม่พอ
ว้าย
เอ้า
ระแวงไปหมดละ
ทำไมอ่ะ
มันจะดับค่ะ
ตังค์มันยังไม่พอ
ไฟมันจะดับ
ไฟมันจะดับแล้วแบบมอนมันจะ active ขึ้นนะ
ไฟมันจะดับ
อ่ะปิดประตูอ่ะ ปิดประตูเพื่อความ
พี่พิม
ปลอดภัยไหมคะไม่รู้เหมือนกัน
มีอะไรก็ได้เอา อุ้ยตังค์หมดแล้วโอเคหยิบเลยดีกว่า
ค่ะได้ยินเสียง
หยิบเลยสาว
ไปค่ะ
ตอนเดินบนช่องเลี้ยวไปขวาไป
อยู่เลย อยู่แล้วนะ อุ้ยไป ไปละไปแล้ว
เรน
Warning เร็ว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 
เรน เรน
ๆเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยแม็กเก็ต
เอออะไร
นะ
โอ้เสียงอะไรอ่ะ
โอเคโอเคเรามาละ
ไปกันเลยนะไปกันเถอะ อุ้ยบุงบุงบุงอ่ะ
อะไรไม่รู้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยกระตุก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  ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ไปแล้ว
ไหนอ่ะ คุณไหม คุณไปทางไหนกันนะ
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
มันไปทางไหนอ่ะคุณนะเราไปทางไหนได้เรากลับทางเดิมได้ไหมเนี่ย
ทางนู้นปะ เออ เราหลง อ่ะเราลองดู
ไม่ใช่อ่ะขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เปล่า ไปแล้วงั้นถ้างั้นเดี๋ยว
ทาง เราเดินเลาะ
ไป
ไอ้นี่ไปอ่ะ คือแบบจำทางไม่ได้อ่ะเดินเลาะอันนี้ไป
ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ไปไม่ได้
อะไร
ตรงนี้ระวังสีดำนะคุณไหมต้องเดินอ้อมนิดนึง
โอเคค่ะ
นี่ไงนี่ไงเราจำได้ที่เราออกมาใช่ไหม
ได้ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้แต่ไปก่อน อะไรอ่ะ
เอาเอา
อ้าว
พอเราโดนไล่ออก
ไอ้เต้าหู้ ไอ้เต้าหู้มันกัดไอ้นั่น
เต้นเฉย
ไอ้เต้าหู้มันทิ้งเพื่อน
อ้าว
เอา
เต้นเฉย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอา
ทิ้งเพื่อน
โดนทิ้งไง
เอา
อ้าว
จะถึงอยู่แล
เต้าหู
้ว
้
จะถึง
เอ้า
เขาถือของกัน
มีเต้าหู
แล้ว
มาเต็มของเลย
้
คุณเต้าหู
ไม่ช่วยเขาอ่ะ
เรารีบอ่ะเรารีบอ่ะ
รู้ทำไมทำงี้ไม่ลงจากยานแล้วยังจะทิ้งเพื่อนอีกโอ้โห
โอ้
โอ้ อะไรโดนไล่ออก
เอาเห็นก็เห็นตายหมดอ่ะ
ยังไงอ่ะ เดี๋ยว
ตายหมดอะไรวิ่งกันอยู่สองคนน่ะ
ตายหมดตายหมด
กำลังวิ่งอยู่เนี่ย
เห็นผมเห็น ภาพคุณดิมมาตายสองคนเลยสาม
เอ้าแต่เราลงไปสี่คนตายสองเหลือสองอะค่ะ
อ้าว
เราอุตส่าห์ถือ
เห็นไหมถอด
ตายสาม
ของมาคุณเต้าหู้
เออจะถึงแล้วแบบอีกนิด
ฟิวแล้วทำตามทันเลย
โอ้เหี้ย
นึงอะอีกนิดนึงอะจะถึงแล้วอ่ะ
โดนทิ้ง
เดี๋ยวนะ
เรา
อ่ะ
ต้องอันนี้นะเราต้องใช้มัน
พี่ยู
วอกกี้ทอกกี้สื่อสารละ
ไม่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 
ต้องแล้วค่ะแต่เราไม่มีตังค์อะหรือเปล่า
เต้าหู้ต้องลงจากยานแล้วล่ะ
คุณเต้าหู้อ่ะคุณเต้าหู้ยืนทำอะไรบนยานก่อน
โอ้ยคุณเต้าหู้
เออทิ้งเพื่อนอ่ะ
เออไม่ลงไปช่วยกัน
ไม่
ยืนทำอะไรบนยานอ่ะเราอ่ะ
ถือสักคนสักชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อะ เรายืนทำอะไรบนยาน
ใช่โดนทิ้งอ่ะทุก
ไม่กำลังไม่ผมกำลังงั้นไงกำลังเปลี่ยนไง
ก่อนนะ
เปลี่ยนอะไร
โอ้โ
แม่งเอ้ยโดนบิด
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไร
ห
เรา
เปลี่ยน
เปลี่ยนอะไร
รีบอ่ะเราไม่ไป
อะไรคุณเต้าหู้
เปลี่ย
หาเพื่อนน่ะ
น
เออ
คือจะเปลี่ยนไปไอ้นี่ไง
ไม่ช่วยหาของให้พอทิ้งเพื่อนอีก
ไปขายของไง
เออดูทุกคนคนทิ้ง
งอน
เออแล้ว
เพื่อนอ่ะคนทิ้งเพื่อนอ่ะ
ชี้หน้าแม่ง
งอน
ชี้หน้ามัน
คนทิ้งเพื่อนอ่ะ
งอน คุณเต้าหู้
หาคน
คนทิ้งเพื่อน
ชี้หน้า
แย่
อ่ะไหนวะ
มันเลย
คนไม่น่า
คนไหนวะ
หยิบมาก็ 200
รัก
ยิงเลยสมชื่อแล้วตอนเนี้ย very badperson อ่ะ
300 อุ้ยมีรถ400 นะถ้าเราหยิบมาได้เกือบหมดเนี่ย
เออแม่งแบะทิ้งด้วยอ่ะดูดิ
เต้าหู้มาดูกล้องเยยใช่
แม่งทิ้งเพื่อน
ไม่ผมดู
มันทิ้ง
ดู
กล้องแต่
เพื่อน
มอนิเตอร์ได้หรือเปล่าว่ามันมี
พี่ยูอยู่ไหนวะเดี๋ยวพี่ยู
ผม ดูได้แต่
เอาไว้เลย
อยู่ไหน
ผม search หาชื่อใครไม่เจอสักคน
อืม
แล้วทำไมของพี่ยูมันขึ้น player วะ
เขาวิ่งกันอยู่
อืม
เอาไปชี้พี่มาเสียกูอยู่ข้างหลังไง
เมื่อกี้ยืนอยู่ข้างบนบิดลงไปข้างล่าง <laughs> อยู่ดีๆอยู่ดีก็แบบเอ้า เอ้าอะไรวะกำลังวิ่งอยู่เลย
โอ้
เออ คุณตะพู
เต้าหู้ไม่ทิ้ง่เพื่อน
โกรธล้านคน
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
แบบโกรธมาก
งอน
แย่มาก
ไม่คุยกับคุณ
จริง
โอ้
เต้าหู้เลยเหรอ
ไปทุกคนไปลุม twerk ใส่คุณเต้าหู้เร็ว
เดี๋ยว อย่า
มึงจะหลอนตายมึงไม่รอดไอ้แบบ
แค่แย่เลย
เออนี่ไงนี่เอาเลย
ไหนใคร very badperson very badperson นี่มัน
เหลืองๆค่ะเหลืองๆ
very bad person จริงๆ
มึงได้จริงๆด้วยไอ้
ผมหลบหน้าหนีแล้วหลบหน้าหนีแล้วไม่อยู่แล้ว
เอาละเราไป
ไหนไหมชมพู
จะ
แต่ผมว่า
แปะหน้ามึง
อยู่ไหน
จะเปลี่ยนดาวไปขายของไงแต่โอ้ลงเห็นลงกันหมดเลย
ไอ้บอม อือ
กำลังหานี่อยู่ไงหาวิธีลงไปหาขายของไงแต่
เรา เรารีบไม่เรารีบอะเรารีบอะเรา
ไม่ วันสุดท้ายอ่ะเราควร
ไม่
ไม่รอ
เราจะไปขายของกันวัน
บอกกันเลยว่า
แบบ
สุดท้ายกัน
จะลงไปกันเนี่ย
เออขายวันสุดท้าย
โอ
เออ
เออ้
ไปขาย
ค่ะวัน
รีบเหรอ
วันนี้มัน
สุดท้าย
เนี่ยต่อให้มี walkie talkie แต่คุณเต้าหู้ไม่พูดมันก็ไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไรขึ้นมานะคะ
ไม่ฟังอ่ะ
เต้าหู้แม่งทิ้งเพื่อน
เราก็ปล่อยคนอื่นเขาตายอ่ะ
เออคุณเต้าหู้ทิ้งเพื่อนอะลงมาเลย
ไม่ ผมกำลังจะไปขายของ
ลงไปหา
มึงนี่มันมึงลงไปเลย
ไม่
ของเลย
เนี่ยไม่มีข้อแก้ตัว
ต้องพูดไม่ต้องพูด
ผมจะไปขายของ
ไม่ต้องพูด
ลงเลยลงเลย
ไม่ต้องพูดไม่
แล้วพวกคุณลงไปกันหมดเลย
เอ้า ไม่ลงไปหาที่เรา
แล้วไม่แล้วคุณเต้าหู้แค่คิดไม่พูดออกมาให้ทุกคนรับรู้เขาจะรู้กันไหมเนี่ย
เป็นไรไล่ออก รู้สึกไงบ้างครับ
ผมกำลังพิมพ์อยู่ไง
ก็ต้องพูดออกมาเดี๋ยวไปขายของกันก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเอ
เออ
ไม่ตอนแรกผมก็
มันใช้ยังไง
เลิกดีเลิก
บอกอยู่นะ
ไอ้เครื่องนี้
ทำตัว
ผมบอกมาตั้งแต่แรกแล้วนะ
เรียบร้อย เกมมิตรภาพ
ว่าจะไปขายของอ่ะ
ตู้กลายเป็นสนามอารมณ์
ไม่ไม่ไม่ตัวเองอ่ะตัวเองหัดมองคนอื่นบ้างเลิกทำตัว AFK ก่อน
กลายเป็นสนามอารมณ์ค่ะ
แล้วไม่บอกกันแล้วไปกันหมดเลยอ่ะ
ได้ปะ
มันเรื่องจริงอ่ะ
ไม่ก็ตัวเองไม่ถามก็รู้อยู่ว่าวันที่สามเขา
เนี่ยไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
ก็มึงสตาร์ทเครื่องยนต์น่ะมึงสตาร์ททำไมอ่ะมึงจะสตาร์ทหนีเพื่อน
ก็ไปหาของอะไรอะไรอะไร
แล้ว
ทำไม
อ่ะทุกคน
เนี่ย
เออ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเราจะไปไหนกันคะ
แล้วตัวเองก็ขับรถหนีคนอื่นน่ะ
เออ
เออ
ไม่ลงไปไม่พอยัง
อ๋ออ๋ออันนี้มาขายของ
ตอบ
จะขับยานหนีอีกอ่ะ
เออ
โอเค ขายของขายของ
มอนิเตอร์กูดูให้ก็ได้
ขายของกัน
มีอะไรให้ขายล่ะทีนี้
อันนี้ใช้ยังไงเนี่ยมอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ย
เออ
เราได้ของมาแล้วเรียบร้อยได้ตังค์มาแล้วค่ะ
แต่
โควต้าไม่ถึง
โอเค
ก็จะขายของก่อนทำนูน
เอา
มันเสียเวลาไง
แล้ว ลงกันหมดเลย โอ้เสียเวลา
ตายฮะ
เองอ่ะ
ไม่เมื่อกี้
อ่า
ไม่มอง
ถ้าแบบ
รอบหน้า
ลงไป
ถ้าเมื่อกี้
รอบ
คนอื่น
ได้ของมาเอามา
ค่ะ
หาเงิน
ขายก็ได้ถึงโควต้าแล้วคุณต้องคู่สตาร์ทรถหนีทำไมเนี่ย
เออ
นี่มันแย่จริงเลยไอ้ very bad person
แล้วแล้วอีก่อนหน้าเนี้ยอีก่อนหน้าเนี้ยอุ้ยรอก่อนรอก่อนอีตัวมินเนี่ยนเข้า
เราไปขายของก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มา
มันเสียเวล
แล้วไม่พูดเรา
อี ร
า
ก็จะไปขาย
อก่อนทีเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
พูดแล้วพูดไปแล้ว
มัน
พูดไปแล้วอ่ะ
เวลามันจะหายไปนะ
แล้วหนี เขาบอกพูดปุ๊บหนีกันหมดเลย
ของเต็มไปหมด
หนีลงไปข้างล่างกันหมดเลย
ใช่อันนี้เป็น
เนี่ย
โธ่
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ทีเมื่อกี้
ของ
ไม่
ไม่มี
ค่ะ
ได้ยินอะไร
บอลไม่มีอะไรเลย
ใช่เป็นเมน
เลย
ตัวเองรีบแง้ม
เป็นเมน
ไม่ไม่ใช่ความผิดผมไม่ใช่ผม
อืม
คือตอนนี้เราก็แบบว่ายังขาย
ผมพูดไปแล้วอ่ะ
โอเค
อ๋อเราได้ตังค์มานิดนึงเหรอคะ
ขายของอ่ะจะไปขายของอันนี้ไม่ผิดแต่ว่าสตาร์ทเครื่องหนีเนี่ยผิด ผิดเต็มเต็มเลย
ไม่ <laughs> ตายอันนั้นผมไม่รู้ไง
ผิดเต็มเต็มเลยอันเนี้ย
ไม่รู้ไม่รู้
ที่นี่ไม่มีอะไรเลย
คือต้องกดกิ่งแล้วล่ะดิ้งดิ้งกดดิ้ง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 
ทำไงได้
กดดิ้งดิ้งนี่ใครไหน
อันนี้เขาซื้อของหรือยังอ่ะ
กดดิ้งดิ้ง
พบ
อ๋อเราไม่มีของแล้วนี่ค่ะ
เฮ้ยยานมา
ไหน
นะคะ
เว้ย
มันจะเป็นวันสุดท้ายแล้วมา
เซิงเซิง
The First กันดีกว่า
อ๋อ
ละเซิงละ
อ๋อ
อ๋อมีใครซื้อของมาโอเคโอเค
เรามา The First กันดีกว่า
มีอะไรบ้างคะ
เรามา The First กันเนี่ย
พัวพัว ทำไมมีแต่พัว
ของอะ นะของ
<laughs> พัวเต็มเลย
ไหนคุณเต้าหู้อยู่ไหน
แล้วไฟฉายอ่ะ
มันรู้นะเว้ยอย่านะเว้ย
ไฟฉายอ่ะ
เดี๋ยว
ไฟฉาย ไฟฉาย
เฮ้ยไอ้ person อยู่ไหน
อย่า
ไฟฉายอ่ะอยากได้ไฟฉายอ่ะ เออฟาดมัน
นี่เลย
ฟาด
อืม
เออเอาไปขายเออ
เออเอาแม่งไปขาย
เออ
บทลงโทษ
เออ
ของกันนี่เก็บนี่โอเคค่ะ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อะไรวะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อไปกดดิพ่อ
พ่อเหรอ
ใจพ่อไปกด
เกิดอะไรขึ้น
กดเลย
ตัวอะไรอะ
บองตายใช่
พอเต้าหู้ใช้ไดเกี่ยว
สนามอารมณ์ที่แท้ทรูแล้วเขาตายจริงๆหรือยังคะเขาแบบ
ยังไม่มา ยังไม่มาต้องกดอีกอ่ะ เอ๊ะขายเดี๋ยวอยากรู้ได้เท่าไหร่วะอยากรู้จังเลย
5 บาทล่างเต้าหู้
มาเร็ว
หาเต้าหู้หลอดได้5 บาท
รับของเอว อ๋อแล้วเอาศพอ๋อเอาเพื่อนโอ้โห
เอา
ใช่ศพ
เออว่ะ
เอาเพื่อนไปขายอย่างนี้เลย
ขายได้ค่ะ ศพขายได้ค่ะศพขายได้เดี๋ยวดูก่อนขายได้เท่าไหร่5 บาทโอ้โหคุณ
ได้ค่ะ
เออว่ะ
เต้าหู้ไม่อร่อยแถมยังถูกอีกต่างหาก
ไรประโยชน์ โอ้ย
โอ้จบจบปะ แบบโอ้
โอ้โห
เออ
ไม่ถ้าเอาของเมื่อกี้มาที่เราหอบกันอยู่มาขายมันก็น่าจะได้อยู่มั้ง
กดกระดิ่งเล่นมากเกินไป
อับตายแล้วน่ะ
เอา หลอนแล้วอะ เริ่มหลอนละ
โอ้ สงสาร เนี่ยแล้วแบบกูจะตาย
เลยนะ งี้เลยเหรอ
ขอโทษ
ฆาตกรรม
พ่อต้องทำ
คุณตำรวจ
เพื่อบริษัท
พ่อ
คุณตำรวจคะ
พ่อ ฝากไว้ก่อนเถอะ อย่าให้กูได้ถือพั่วนะพ่อนะ
ฝาก
มันเปล่าประโยชน์
ไอ้คนแย่
ฝากไว้ก่อนนะทุกคน
เป็นสภาพมันสั้น
ทุกคนเก็บความแค้นนี้ไว้นะคะ
พ่อโหด
ทุกคน เอาเลยรอบหน้า
อืม
ชอบสิ่ง
เอาพ่อไปสังเวยก่อนเลยคนแรกไม่ต้องเล่นซะเลย
จะบอกว่าขยะยังได้ตังค์เยอะกว่า ตบในโลกวิญญาณ
ขยายจะแพงกับเราอีก
ขยะยังแพงกว่าเรา
แหมเอ้ย
โอ้โห
โดนกินไปซะ
ไม่ต้องสบายตัวเองด้วย
โอ้โห เลยนะ งี้เลยเหรอ
เออ
เออ
ไอพ่อเวน
แม่งเอ้ยกูขายเพื่อนได้20 บาทไอ้เหี้ย
YUTA
ไม่พอ
คนขายเพื่อนครับจำไว้นะครับคนขายเพื่อน
นี่ค่ะคน นี่คือคนขายเพื่อน
ของ
จำไว้นะดูหน้าไว้ดูหน้าไว้
จริง
โคตรแย
หมาจิ้งจก
่
หน้าไว้นะคะ
ตัวนี้มันไว้ใจไม่ได้ใช่
ใช่
จริง
จอกตัวนี้
ไม่ใช่แค่จิ้งจอกหมา ไว้ใจไม่ได
มาจู
้
โทษนะทุกคน
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ใหม่
เพื่อตังค์ 15 บาท
รอบนี้เราต้องมี กี้ท็อกกี้
5 บาท
ค่ะ
รอ
ยังไง
อ่ะ
กูเลยพ่อ
ไม่ถึงเลย ไม่ถึงเลย
มึงรอกูเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เพื่อตังค์15 บาทขอโทษ
ถือไว้ก่อน
อยู่ไหน
เรากำลังจะเจ๊ง
อุ้ย
อะไร
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยกันครับไว้เจอ
ได้
เอาเหี้ย
กัน หลุมหน้า
ทำไมมันสีเหลืองอ่ะ
หลุมนี้
แยกย้าย
ขอสักที จิ้งจอกตัวนี้เหลี่ยมจนโกง <laughs> แมวแค้นฝังหุ่นรอเลย รอเลย รอเลย